กับ คำถามที่ ที่บอกว่า เราปลูกหูช้างด่างเหลืองนี่ หรือด่างขาวก็แล้วแต่นะครับว่า จะใช้เวลากี่วันกี่เดือนนี่ถึงจะ ให้หน่อ นะครับถึงจะสามารถที่จะให้หน่อและแยกหน่อได้ อะไรทำนองนี้นะครับสำหรับผู้ที่คิด จะปลูกเพื่อขยายพันธุ์เพื่อทำจำนวน อ่า เพื่อเป็นการค้าเป็นธุรกิจทำนองนี้ก็คงจะ ถ้าคิดจะเลี้ยง บอนหูช้างนี่คงมีคำถามตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าถ้าจะให้ผมตอบนะครับจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาได้น้อยน้อยนิดนี่นะ นะครับผมสังเกตมาผมเลี้ยงมาสองสามรุ่นแล้วนี่ว่า กับคำถามที่ว่า เราจะใช้เวลากี่เดือนกี่ปี กี่วันกี่เดือนนะครับถึงจะให้หน่อ พอที่จะแยกได้ นะครับ ผมก็ขอเรียนตามตรงว่า ไม่แน่นอน นะครับไม่แน่นอนไม่แน่นอนยังไงก็เพราะว่า อ่า มันการการการแตกหน่อของ ของบอนหูช้างนี่ มันมันไม่เท่ากันอย่างต้นอย่างชุดนี้นี่ผมมีประมาณทั้งห้าสิบต้นนี่ ผมก็แยกหน่อนับจากวันที่แยกหน่อออกมานี่ก็ประมาณ สองเดือน นะครับประมาณบวกลบนะครับก็ไม่แน่นอนนะเพราะผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นคนที่ยึด เวลาเวลาเป็นหลักนะครับก็ประมาณสองเดือน ก็ก็มีบางต้น ได้หน่อออกมาเยอะอย่างนี้ อย่างต้นนี้ก็มีบางต้นที่พอแยกได้และอย่างอย่างนี้ก็ก็สามารถแยกได้แล้วล่ะแต่ผมยังไม่แยกนะครับ บางต้น ก็กำลังแทงหน่อออกมา ประมาณมีประมาณสักสิบกว่าต้นนี่นะครับที่แทงหน่อแล้วนอกนั้นก็ ก็ยัง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมจึงกล่าวว่า ไม่แน่นอน ซึ่งซึ่งสาเหตุอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ สำหรับปัจจัย ที่ ที่ทำให้ อ่าบอนหูช้างด่างเหลืองเรานี่ ไอ้ แตกหน่อ ช้าหรือเร็วแตกต่างกันนะครับ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวครับผมนะครับว่า อันดับแรกนี่ผมจะให้ความสำคัญไปที่ ไปที่ไอ้ลักษณะของหน่อที่เราแยกออกมานั้นมีลักษณะยังไง นะครับ ถ้าหากว่า เวลาเราแยกหน่อออกมาแล้วนี่มันมีเขี้ยวมันมีมันมีเหมือนกับมันจะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนี่ เราเราก็จะอ่าไอ้ต้นนั้นที่เราแยกมามาปลูกนั่นนี่เขาก็จะ เขาก็ จะให้หน่อเร็ว นะครับคือเราเห็นเราเห็นเขี้ยวมันตั้งแต่ เราแยกหน่อมันก็จะให้หน่อเร็วนะครับ อันนี้ ไอ้ข้อสังเกตข้อหนึ่งที่ที่ผมเห็นว่าในลักษณะของ ของหน่อนะครับบาง บางทีนั่นเราแยกหน่อนี่ไม่สามารถที่จะแยกให้เสมอกันเป๊ะนะครับมันจะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ บางต้นก็ สูงเฉยๆแต่โคนเง่ามันเรียวๆอย่างนี้ บางบางต้นเราก็จะเห็นหน่ออ่า อ่าเห็นเขี้ยวขึ้นมาแล้วอย่างนี้ บางต้นก็ต้นเล็กๆดังนั้นนี่ ลักษณะของ ของหน่อที่เราแยกออกมานี่ก็ ก็ ก็จะให้หน่อพอเรามาปลูกแล้ว พอเรามาทำแล้วนี่มันก็จะให้หน่อ แตกต่างกันนะครับระยะเวลาอย่างที่ของผมนี่ก็ ก็ มันก็หลากหลายนะครับหลากหลายนะครับว่า นี่บางต้น ก็แทงออกมาเร็ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เหลือง ด่างเหลืองแบบจิ๊ดจ๊าดหรือด่างเขียว หรือเหลืองนิดเดียวอย่างนี้เขาก็ออกพอๆกัน บางต้นก็ยังไม่มีเลยนะครับซึ่งซึ่งส่วนมากนี่จะยังไม่มีครับ ที่ที่มีแทงหน่อมาแล้วนี่ก็ประมาณสิบกว่าต้นเท่านั้นเองในจำนวนห้าสิบต้นนะครับ อันนี้คือคือปัจจัยแรกที่ผมคิดว่า มันจะทำให้ ให้หน่อที่เราแยกออกมานั้น ไอ้แทงหน่อออกมาใหม่ได้นะครับก็คือลักษณะของหน่อ ทีนี้ปัจจัยข้อที่สองนะครับผมให้ความสำคัญ ในเรื่องว่า อ่า ในเรื่องว่า ลักษณะการปลูก นะครับการดูแลรักษาการอะไรนะครับว่าปลูกแล้วมันสมบูรณ์อย่างไรนะครับไอ้ชุดนี้ผมผมเลี้ยงแบบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ ยังไม่ได้เปรียบเทียบนะครับในเรื่องการเลี้ยงในโรงเรือนกับเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์อันไหนจะแทงหน่อได้เร็ว แต่ผมก็มีความคิดว่า เลี้ยงแดดร้อยนี่แหละ ที่คือสภาพที่เขาเหมาะสมที่สุดนี่แหละจะทำให้เขาแตกหน่อเร็วนะครับ ลักษณะการเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็น ดินปลูกนะครับดินปลูกก็คงจะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าหากเขาเจริญเติบโตได้ดี อ่า เขาก็คงจะ แทงหน่อได้เร็วนี่ก็ผมก็คิด ก็มีความคิดอย่างนั้นมีความเชื่ออย่างนั้นแต่ แต่สำหรับวิธีการปลูกนั้นก็มีแตกต่างหลากหลายกันนะครับผมก็ไม่สามารถฟันธงว่า ใช้ดินปลูกแบบไหนดีใช้ดินปลูกแบบ นี้ แบบนั้นนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมใช้ มะพร้าวสับกับขี้วัวกับขี้ไก่แกบนะครับซึ่งลักษณะท่านจะเห็นอยู่ขี้ไก่แกบผมมาประกบทีหลังแต่ดินปลูกผมนั่น จะเป็น ขี้วัวกับมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีก็มีให้บ้างผมก็หยอดปุ๋ยเสมอเสมอสิบหกสิบหกสิบหกนะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับวิธีเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะพยายามตัด ตัดใบออกนะครับผมจะให้เหลืออยู่ อ่าอยู่ในช่วง สองใบหนึ่งหลอดหรือ สองใบหรือหนึ่งใบหนึ่งหลอดแค่นี้นะครับ ผมจะไม่ให้ไว้เกินนี้เพราะผมคิดว่า เมื่อ เมื่อต้นไม้มีความสมบูรณ์แล้วเมื่อเราตัดเขาใบออกเพราะฉะนั้นนี่ เขาก็อาหาร ที่จะมาเลี้ยงใบนี่ ใบที่เราตัดออกมันก็ไม่ได้ไม่ได้นำมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นมันก็ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงการแตกหน่อเลี้ยงอะไรทำนองนี้ผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ อีกอีกอีกประเด็นที่ หลักการของผมที่ผมเน้นก็คือผมตัด ผมจะตัดใบออกผมจะเหลือไว้ สองใบพูดง่ายสองใบ นะครับจะสองใบ หนึ่งหลอดอย่างนี้ ผมจะผมจะไว้อย่างนี้ ส่วนมากนะครับนี่คือคือคือปัจจัยที่ ที่เรา ที่ผมคิดว่า มันทำให้การเกิดหน่อแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นแต่เพียง เป็นแต่เพียง แนวคิดส่วนตัวของผมนะครับว่า ว่าสิ่ง ว่าสิ่งที่ที่ผมทำนะครับผมผมผมทำคลิปนี่ผม ผมไม่ได้เอาเอาตามตำราผมไม่ได้เอาตามอะไรนะผมเอาตาม ตามที่ผมทำนะครับผมทำยังไงผมก็คิดอย่างนั้นก็เอานำมา มา มาเผยแพร่นะครับเผื่อเผื่อเผื่อพวกเราจะได้เป็นแนวคิด ไปปรับใช้ ตามแต่ บริบทของแต่ละคนนะครับ ก็อย่าไปคิดยึดมั่นถือมั่นว่า ว่าตัวนี้ถูกต้องเสมอไปนะครับ ให้คิดว่าการการปลูกพืชเรื่องพืชนี่ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ทำยังไง อ่า ดีที่สุดนี่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ขอ ฝากว่าให้พวกเราคิดว่า ต้นไม้บนภูเขาเนี่ยทำไม ไม่มีใครไปรดน้ำดูแลเขาเขาทำไมเขาเจริญเติบโตได้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะ อ่า ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับอย่าไปซีเรียสว่า เอาวันเวลามาเป็นตัวยึด